โอเคค่ะ ก็กำลังเก็บปาล์มกันอยู่นะคะ จังหวะที่เข้ามาโชคดีเลยค่ะ ได้มาดูนะคะ ปาล์มนะคะ โอ
ลอง้
นี่นะคะ
อาจารย์เอามาลองนี่
ปาล์ม
อ๋อได้ไปคุยเขาใต้ดินก็ได้
ฮะ
นี่คือปาล์มนะคะ
ฮะ
สวนปาล์ม
เหรอ คุยกันตรงนี้แล้วมั้ง
ได้ได้เอาคุณวัดมัน
เดี๋ยวรอคุณนิดนึง
เรียกคุณวัดมัน
โอเคค่ะนะคะ
ไม่ยังไง
นี่ค่ะกำลังเก็บ
กำลังเก็บไป
กันอยู่ <laughs> กำลังเสร็จเลย
กำลังเก็บกำลังเสร็จ
โอเคนะคะนี่นะคะก็โอ้
กำลัง ร่องเดียวนี่ได้ทิ้งได้ร่องเดียว
ทลามใหญ่เลยเนี่ย ร่องเดียวเหรอคะเนี่ย
ร่องเดียวนี่ร่อง
โอ้โหร่องเดียวนะคะนี่โหร่องเดียวได้เยอะขนาดนี้เลย
29 ต้น
29 ต้นโอ้ 29 ต้นได้ขนาดนี้นะคะ
29 ไฟเก่า
ยังเก็บไม่หมดเลยนั่นน่ะ
แต่ก่อนไม่ได้แต่ก่อนที่จะได้เนี่ย
แต่ก่อนไม่ได้มาใช้บีโกเรา
ก็ใช้นี่ฉีดหน่อย
ได้เลยใช่ไหมคะ
อย่างเดือนละครั้งสองครั้ง
โอเคค่ะ ดีเลยนะคะ ชัดเจนนะคะบีโกรนะคะโอ้โหคอดำเลยตัวนั้น
กำลังมาไง
กำลังมาค่ะ
นี่แหละกำลังมา
โอเคเลยค่ะ
ออกรุ่นใหม่ๆนะ
ค่ะ โอเคเลย
ให้ยังไง ให้หนูขึ้นก่อนเดี๋ยวตาไปคุยแป๊บนึงทางนั้นน่ะไม่เดินมาเหรออาจารย์
<laughs> ค่ะโอเคนะคะ